โอ้อากาศสดชื่นท้องฟ้าแจ่มใส อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddy คู่หูเจ้าหนูของพ่อนะครับกับผมโกศินทร์ราชกรมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนี่ก็คือชุมชนเก่านะครับผมเรียบคลองเก่าแก่นะครับผมชวนให้รำลึกถึงสมัยคุณพ่อคุณแม่เขายังจีบกันใหม่ๆนะครับผมและสถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือตลาดหัวตะเข้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าถิ่นที่ตลาดชุมชนหัวตะเข้แล้วนะครับผมขออนุญาตแนะนำให้รู้จักคุณพี่อ่อนศรีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าความเป็นมาเป็นไปของชุมชนหรือว่าตลาดแห่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
จริงๆแล้วของชุมชนเรานะคะ เป็นชุมชนท้องนาทำนากันเมื่อสมัยก่อนนะคะก็ทำกันเยอะ
ครับ
พอวิวัฒนาการเปลี่ยนไปก็กลายมากันทำตลาด สมัยก่อนก็จะเป็นทำตลาดนัดศิลปะนะคะ
ครับ ครับ
สมัยนั้นก็จะมีการริเริ่มกันทำตลาดขึ้นมา แล้วก็อาศัยชาวชุมชนเนี่ยค่ะ มาค้าขาย
ครับ
แล้วต่อมาก็มีหน่วยราชการหรือหน่วยเอกชนเข้ามาช่วยกันบูรณะค่ะ แล้วก็มีสินค้ามาขาย
ครับผม
มีจัดงานดอกไม้ค่ะ
ครับผมนี่ครับ
จริงๆแล้วชุมชนเรามีจุดแข็งนะคะ คือเป็นสถานที่เก่าแก่
ครับ
แล้วก็เป็นอนุรักษ์ของหลังคา หลังคาก็เก่ามาก แล้วก็ประตูเป็นรูปฟักอะค่ะ
อ
แล้วก็มีเชื่อมโยง
ืม
พี่คิดว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่จูงใจให้คนข้างนอกเข้ามาเที่ยวเลยนี้
อัตลักษณ์ของตลาดที่นี่
ก็คือเป็นตลาดเก่า
ก็คือเป็นตลาดเก่า
ค่ะ
ที่ไม่เหมือนใคร
ใช่
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่ออนซีเนี่ยพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมรอบๆตลาดเรื่อยๆก่อนได้ไหมครับ
ได้ ได้ค่ะ ได้
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมมาไปดูตลาดกันเลยดีกว่าครับ มาครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านตลาดมานะฮะของกินเยอะแยะมากมายแล้วของเล่นแบบเก่าๆรู้สึกถึงแบบ feel แบบสมัยเด็กๆเราเล่นอะไรบ้างบางอย่างเราก็ไม่เคยเห็นอาจจะเป็นของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เขาเล่นกันนะฮะแล้วยังมีอีกหลายๆร้านที่ผมยังเดินไม่ครบนะครับเราสามารถมาชมจากจุดนี้ได้แต่ว่าคุณผู้ชมครับเสียดายจริงๆว่าที่ผมเดินตามร้านไม่หมดเนี่ยเพราะว่ามี buddy คู่หูของเรารออยู่ในวันนี้นะครับผมเพลิดเพลินกันไม่ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปพบกับ buddy คู่หูของเราวันนี้ดีกว่าครับผมตามผมมาครับไป
Buddy คู่ซี้ของเราวันนี้คือ คุณพ่อเอ คุณหมอผู้รักสิ่งแวดล้อม และน้องก้าวอิ่ม สาวน้อยนักประดิษฐ์สมองใส ว่าแต่วันนี้สองพ่อลูกจะมาทำภารกิจอะไรกันนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพ่อเอและน้องก้าวอิมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ขออนุญาตแนะนำตัวทั้งสองเลยนะครับผม
ผมคุณพ่อนะครับชื่อเอครับเชษฐาจันเทียมวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพันพรสงจันเทียมวงศ์ชื่อเล่นชื่อน้องก้าวอิมค่ะ
โอ้โหน่ารักกันทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้ปัจจุบันคุณพ่อทำงานอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำงานเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อครับ
เอ๊ะคุณพ่อทำงานแบบนี้เนี่ย มีผลกระทบอะไรไหมฮะระหว่างแบบการดูแลลูกอะครับ
ก็คือลักษณะงานก็จะต้องใช้เวลาที่ทำงานค่อนข้างเยอะบางทีก็ไม่ค่อยได้อยู่กับน้องเขาหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัวครับ
อย่างนี้เวลาคุณพ่อทำงานแล้วไม่กลับบ้านเนี่ยน้องก้าวอิมรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ เหงาเหงาค่ะ เพราะว่าแม่บางทีแม่ก็จะทำงานแบบว่า พิมพ์อะไรสักอย่างอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วพ่อหนูก็ทำงานหนูก็จะเล่นอยู่คนเดียว บางทีหนูก็ทำสิ่งประดิษฐ์แบบว่าชิ้นเล็กๆ แล้วก็เล่นของเล่น แต่ว่าถ้าพ่ออยู่ด้วยหนูก็อาจจะเล่นนอกบ้านแบบว่าเล่นสกูตเตอร์อะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างนี้คุณพ่อครับถ้าเกิดเวลาแบบมันไม่สัมพันธ์กับการเลี้ยงดูอย่างเงี้ยคุณพ่อมีวิธีการดูแลเลี้ยงดูเขายังไงครับ
จริงๆก็คนที่จะดูแลเขาเป็นหลักก็คือเป็นคุณแม่คุณแม่เขาจะมีเวลาอยู่กับบ้าน
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็อาศัยช่วงเวลาวันหยุดหรือว่าหลังเลิกงานอะไรเงี้ย
ครับ
คือบางทีกลับมาบ้านก็อาจจะต้อง ทิ้งทุกอย่างไว้ก่อนแล้วก็มา
อือฮึ
เล่นกับเขาก่อน <laughs> แล้วก็พอเขานอนหลับเสร็จแล้วเราค่อยลุกมาทำงานค้างของเราอะไรเงี้ย
อือฮึ โอ้ขึ้นชื่อว่าได้เป็นคุณหมอแล้วเนี่ยอะไรอะไรมันไม่ได้ดูง่ายๆเลยใช่ไหมครับได้ข่าวว่าคุณพ่อเอเนี่ยเป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อมมากชอบกิจการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากแล้วปลูกฝังน้องเขายังไงอะครับคุณพ่อครับ
ครับ ก็พยายามให้เขาเข้าใจว่า ทุกกิจกรรมของเราเนี่ยมันมีผลกับสิ่งแวดล้อมหมดก็คือให้พยายามให้ เราสร้างภาระให้กับสิ่งแวดล้อมให้น้อย
ครับ ฮะ
อย่างเช่นเรื่องของขยะเรื่องอะไรพวกนี้ครับคือพยายามลดการใช้ลดการบริโภคลงแล้วก็หรือขยะที่เราใช้ก็พยายามแยกทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถช่วยลดภาระตรงนี้กับสิ่งแวดล้อมได้
พี่ถามน้องก้าวอิมหน่อยเวลาคุณพ่อสอนเราเรื่องเวลาการแยกขยะการเก็บขยะนะไปไหนไปนู่นไปนี่ขวดพลาสติกต้องอยู่ตรงนั้น ถุงต้องอยู่ตรงนี้อาหารต้องอยู่ตรงนี้นะรู้สึกยังไงเวลาเขาพูดอย่างเงี้ย
บางทีก็เบื่อ เพราะว่า ฟังไม่เข้าใจหรือว่าแบบว่า ถ้าพ่อพูดแล้วก็พ่อจะชวนไปทำด้วยค่ะบางที
อ๋อ วันนี้นะครับผมมีกิจกรรมให้ทั้งคุณพ่อและคุณลูกได้ทำกัน จัดเตรียมไว้หมดแล้วแหละแต่กิจกรรมที่จะให้ทำเนี่ยก็คือผมเชื่อมั่นว่าทั้งคุณพ่อและคุณลูกเนี่ยจะมีความสนุกกับมันอย่างแน่นอนซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะยากหรือจะง่ายยังไงเดี๋ยวไปฟังกติกากันดูก่อนแล้วกัน
สำหรับภารกิจแรกก็คือ ภารกิจลดขยะช่วยคลองใส คุณพ่อและน้องก้าวอิ่ม จะต้องช่วยกันพายเรือ เก็บขยะในคลองให้ได้มากที่สุด ภายในเวลา 10 นาที หลังจากนั้นน้องก้าวอิ่ม จะต้องนำขยะที่เก็บได้มาแยกให้เรียบร้อย แล้วให้คุณพ่อเป็นคนตรวจสอบความถูกต้อง หากแยกประเภทขยะได้ถูกต้องทั้งหมด จะถือว่าน้องก้าวอิ่ม พิชิตภารกิจที่ 1 ไปเลย
เอาละครับหลังจากที่ฟังกติกากันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพ่อพร้อมนะครับน้องก้าวอิมพร้อมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเป่านกหวีดแล้วเริ่มภารกิจกันเลยนะครับ5 4 3 2 1เริ่มภารกิจกันเลยครับ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นตรงสะพานเลย
เออ โอเคโอเค <laughs> โอ้
อ้าว ยังไม่ทันได้เก็บสักชิ้น ก็เจออุปสรรคใหญ่เข้าแล้ว คลื่นยักษ์พาเรือโคลงเคลง ระวังด้วยนะครับคุณพ่อคุณลูก
อิมหนีบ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 
ฮะ
อิมเตรียมหนีบเลยอิมเตรียมหนีบเลย เก็บถึงไหมเก็บถึงไหม
มั้ง ไม่รู้
ไม่ดี
ป้าพายต่อกัน
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปอีกนิดนึงเข้าไปอีกนิดนึง
ฮะ
เดี๋ยวว่าเข้าไปอีกนิดนึง
มันหมดแล้วแป๊บนึง ใช้ไม้เขี่ย ป้าทับขยะ
หายไปไหนแล้ว
มันอยู่ข้างใต้เรือ
นี่ เจอแล้วหนึ่งขวด <laughs>
ป้าถึงไหมป้าถึงไหม มือเลยล่ะ
โอเคเก่งมากค่ะ ขึ้นไหมขึ้นไหม เก่งมากค่ะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า หากมาเลยจ้า พี่รออยู่ท่าน้ำมานานแล้ว ได้เยอะไหมจ๊ะ
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูเวลากันเนาะเพราะว่าทีมงานเขาจับเวลาไว้แล้ว เนาะ เดี๋ยวนะส่งของมาก่อน
สักช็อตเลย
เสร็จภารกิจครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในผลงานกันดีกว่าครับไป
ภารกิจยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีโจทย์ท้าทายให้น้องก้าวอิมได้พิชิตอีก จะเป็นอะไรไปเอาใจช่วยน้องก้าวอิมกันครับ
เป็นไงเหนื่อยไหมฮะพี่ถามหน่อย
เหนื่อยค่ะ
ทำไมเธอพายแบบวันเดียวเป็นเลยพี่พายทั้งหนึ่งอาทิตย์พี่ยังไม่เป็นเลยรู้เปล่ามีเทคนิคอะไรบอกคุณผู้ชมไหมการพายเรือเนี่ย
ก็ ต้องใช้แรงเยอะ
ต้องใช้แรงเยอะๆคุณพ่อช่วยไหม
แต่ว่า ช่วยค่ะเพราะว่าตอนหนูก็พายไม่ได้แต่ว่าพ่ออยู่ข้างหลัง
ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการคัดแยกขยะโดยที่น้องก้าวอิมจะเป็นคนคัดแยกเองและให้คุณพ่อเป็นคนตรวจสอบดูซิว่าขยะที่น้องก้าวอิมคัดแยกเนี่ยคืออะไรงั้น5 นาทีต่อจากนี้เป็นเวลาของน้องก้าวอิมแล้วนะครับผมงั้นผมจะเป่าให้สัญญาณแล้วนะครับ เชิญเลยครับผม
ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าการแยกขยะเราจะมีด้วยกัน4ถังครับถังสีเขียวจะเป็นขยะเปียกถังสีเหลืองจะเป็นขยะรีไซเคิลสีฟ้าจะเป็นขยะทั่วไปสีแดงจะเป็นขยะอันตรายมาดูกันครับว่าน้องก้าวอิมจะแยกขยะได้ถูกหรือไม่
โอ้มันเอ้ยเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยดูดีๆแต่มันเป็นรูปอาหารนะ
เอาละสิใส่ถูกถังไหมเนี่ยน้องก้าวอิมแต่ถ้ามั่นใจก็ไปต่อเลยครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าน้องก้าวอิมแยกขยะถูกต้องไหมเวลาก็ใกล้หมดแล้วไปเอาใจช่วยน้องก้าวอิมกันต่อครับ
เฮ้ยจะหมดเวลาครับ3 2 1หมดเวลาสำหรับน้องก้าวอิมครับผมอ่ะเรียนเชิญคุณพ่อครับ
มาดูกันครับว่าน้องก้าวอิ่มจะแยกขยะได้ถูกกี่ชิ้น งานนี้ต้องให้คุณพ่อเอมาช่วยตรวจดูแล้วล่ะครับ
หรือเราจะใส่เป็นรีไซเคิลก็ได้นะแต่ไว้รีไซเคิลก่อน ถุงมือก็ ไม่รู้ว่าเขาไปใส่อะไรมามันอาจจะสกปรกก็ได้ก็ถือว่าเป็นขยะติดเชื้อก็ทิ้งในขยะอันตราย ถ่านไฟฉายก็เป็นขยะมีพิษมีสารเคมีที่เป็นอันตรายก็ถังขยะอันตรายถูกแล้วค่ะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณพ่อครับ ผมให้คุณพ่อเป็นคณะกรรมการให้คะแนนน้องอิมแล้วกันครับจะผ่านหรือไม่ผ่านขึ้นกับคุณพ่อแล้วกันครับเป็นยังไงบ้างครับให้น้องเขาผ่านไหมครับ
โดยรวมขยะที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นขยะสดกับขยะอันตรายน้องเขาก็แยกได้ถูก
ครับ
เพียงแต่ว่าก็อาจจะมีปนๆกันบ้างระหว่างขยะทั่วไปกับขยะรีไซเคิลซึ่ง อันนี้ก็ ถือว่าเป็นปกติ <laughs> เพราะว่า บางทีส่วนขยะสองส่วนนี้ก็จะปนๆกันอยู่ละแล้วก็การรีไซเคิลได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนแยกและแยกไปทำอะไรดังนั้นก็ที่น้องเขาคัดมาก็ถือว่า
ครับ ครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านอยู่
เย้
สำหรับภารกิจแรกในวันนี้ คุณพ่อและน้องก้าวอิ่ม ก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคที่ท้าทาย จนสามารถพิชิตภารกิจแรกไปอย่างสบายๆ ช่วงหน้าคู่ buddy ของเราจะต้องเจอกับภารกิจโหดหินแค่ไหน พักแป๊บหนึ่งครับ
ครับลูกวัยรุ่นตอนต้นนี้ก็ต้องส่งเสริมให้เขามีความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับที่สำคัญก็คือส่งเสริมให้ลูกทำกิจกรรมตามความสนใจซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กสามารถเลือกทำได้นะครับแล้วก็ในการสื่อสารในครอบครัวเนี่ยก็พยายาม สร้างลักษณะของการที่มีกติการ่วมกันในการจัดการเวลานะครับอย่างเช่นเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์การเข้านอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เรามีการตกลงแล้วก็มีสัมพันธภาพที่ดีโดยที่ไม่ต้องมีความขัดแย้งกันมากแล้วก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับวัยรุ่นในช่วงถัดๆไปครับ
ครับกับภารกิจของเราภารกิจที่2นะครับเปลี่ยนขยะเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไอ้จ่อยสตูดิโอนะครับที่ตลาดหัวตะเข้เก่านะครับ
ในภารกิจเปลี่ยนขยะเป็นสิ่งประดิษฐ์ น้องก้าวอิมกับคุณพ่อ จะต้องแข่งขันกันนำขยะมาสร้างสรรค์ เป็นสิ่งประดิษฐ์คนละหนึ่งอย่าง จะเป็นของใช้ก็ได้ หรือของเล่นก็ได้ โดยเราจะให้นักท่องเที่ยว และคนในชุมชนเป็นผู้ตัดสินว่าสิ่งประดิษฐ์ของใคร โดนใจมากกว่ากัน คนที่ได้รับเสียงโหวตมากที่สุด จะเป็นผู้ชนะทันทีครับ
บอกให้สัญญาณนะครับเริ่มภารกิจที่2กันได้ครับ
ไม่ได้ทำอะไรหรอก
หนูยังคิดไม่ออกนี่
จะไปช่วยตัดอะไรไหม
เดี๋ยวค่อย
นี่คุณทำอะไรอยู่ครับ
ที่ให้แมวเล่น
ที่ให้แมวเล่นที่บ้านเลี้ยงแมวด้วยเหรอครับ
ไม่ได้เลี้ยงค่ะ เอ๊ะแล้วไอ้อันนั้นมันหายไปไหน
อะไรคะ
ไอ้ไม้อ้ออยู่นี่ จะอยู่ไหมเนี่ย
เกิดปัญหาขึ้นแล้วกาวที่เตรียมมาติดไม่อยู่ เอายังไงดีล่ะครับน้องก้าวอิม
เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลงานการประดิษฐ์ของน้องก้าวอิมและของคุณพ่อนะครับผมและข้างหน้าของน้องก้าวอิมตอนนี้ก็คือคณะกรรมการที่ผมเอามาจากต่างประเทศเลยทีเดียวจริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่เพื่อนๆโรงเรียนเนี่ยเขามาจากโรงเรียนศึกษาพัฒนาใช่ถูกต้องหรือเปล่าครับ ก่อนอื่นต้องทำการ present ให้เขาได้รู้ก่อนว่าอย่างที่น้องประดิษฐ์นี่คืออะไร คุณพ่อเช่นเดียวกันนะครับคุณพ่อเชิญครับ
ครับ อันนี้ก็ เป็นประดิษฐ์จากขวดน้ำพลาสติกใช้แล้วนะครับ ขวดน้ำดื่ม แล้วก็มาทำเป็น กระถางต้นไม้รูปแมวอูดอูดครับ
แมวอุดอูด น้องก็อิน เชิญครับ
เป็นเหมือนแบบว่ามีแมวสองตัวแล้วก็มีเครื่องเล่นให้แมว แล้วก็อันนี้เป็นพรมให้แมว อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าก้อน
ก้อนไหมพรม
ใช่ค่ะ
คณะกรรมการครับทุกท่านครับ ผมจะให้คุณพ่อกับคุณลูกหันหลังนะครับ โดยที่ไม่เห็นคะแนนของตัวเอง ผมจะยืนบังไว้เงี้ยเชิญท่านคณะกรรมการหยอดลูกปิงปองเลยครับผม
มาลุ้นกันครับว่ากรรมการผู้เชี่ยวชาญของเราทั้ง 21 คน จะชื่นชอบผลงานของใครมากกว่ากัน
ของพ่อหมอครับ เพราะมีประโยชน์ ปลูกต้นไม้ครับ แล้วก็ ทำ ออกมาเป็นรูปร่างแมวได้สวยน่ารักครับ
ของน้องเก้าอินค่ะ ของน้องเขามีแบบเอาสิ่งรีไซเคิลมาดัดแปลงให้มีสีสันสวยงามค่ะ
ก็อิมค่ะ เพราะว่า มันมีของตกแต่งแล้วก็อะไรต่างๆ เยอะค่ะ หนูก็เลยเลือกเพราะว่ามันน่ารักดีค่ะ
ของคุณพ่อค่ะ เพราะว่ามันสวยค่ะ แล้วก็ เป็นรูปแมวด้วย
คุณน้องเก้าอิมและคุณพ่อเชิญหันมาดูคะแนนตัวเองได้เลยครับ คะแนนถ้ามองด้วยตาเปล่าสูสีกันมาก นะฮะอ่ะ น้องนีนี่ครับน้องนีนี่ เชิญมานับหน้ากล้องครับ
1
1
2
อันรับ
3 9 10 1 2 3 9 10 11ค่ะ
สรุปผลคะแนนนะครับ น้องเก้าอิน 10 คะแนน ส่วนคุณพ่อได้ 11 คะแนน ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ผู้ชนะคือคุณพ่อครับผม และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่มาจากโรงเรียน ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ทำไมรู้สึกยังไงอะทำไมแบบเอ๊ะหนูเป็นนักประดิษฐ์แท้ๆแล้วคะแนนได้แพ้คุณพ่อนิดเดียวอะ
รู้อยู่แล้วว่าต้องแพ้ค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าพ่อเขาเก่งเรื่องพวกนี้
อ่ะคุณพ่อครับปกติเนี่ยอย่างน้องอ่ะเขาเด็กๆมันต้องมีความคาดหวังแล้วถูกไหมครับเวลาเขาผิดหวังมาเนี่ยอย่างน้องก้าวอิมเนี่ยรู้สึก เป็นเด็กที่ยังไงครับให้ความรู้สึกกับสิ่งนั้นยังไงครับ
คือเขาเป็นเด็กที่เวลาที่เขาทำอะไรเขาค่อนข้างมีความตั้งใจ แล้วก็จะมีความคาดหวังในผลงานหรือว่าในการทำงานของเขาอยู่ แต่ว่า ส่วนหนึ่งก็คือเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างเข้าใจ ผลลัพธ์ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นดังใจหรือว่าในกรณีมีการประกวดมีการแข่งขันแล้วเขา ไม่ชนะอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความผิดหวังแหละแต่ว่าเขาก็จะทำใจได้ง่ายคือเหมือนกับเขาก็พยายาม จัดการกับความเสียใจของเขาได้ค่อนข้างดี
อย่างเงี้ยเรามีแบบต้องมีอะไรเป็นของตอบแทนหรือว่าต้องซื้ออะไรไหมไม่จำเป็นขอแค่เป็นคำพูดถูกไหมครับคุณพ่อครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอธิบายให้เขาเข้าใจมากกว่า
ครับ
แล้วก็พยายามชดเชยด้วยการพอเราว่างหรือเราเสร็จงานแล้วก็ รีบมาใช้เวลากับเขานี่ครับอาจจะมาทำกิจกรรมด้วยกันที่บ้านหรือพาออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่า เขาสะดวกหรือเราสะดวกกันยังไง
แล้วก็เรา
ครับ
สะดวกเราจะว่างมาบ่อยแค่ไหนถูกไหมครับแล้วอย่างสิ่งที่คุณพ่อพูดมาเนี่ยคุณพ่อไม่มีเวลาให้ลูกเนี่ยแล้วเวลาคุณพ่อวันนั้นติดงานจริงๆเนี่ยอย่างก้าวอิมรู้สึกยังไงครับ
ครับ
ก็
เข้าใจ
อยากให้พ่อกลับบ้านแต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่าพ่อต้องทำงาน
คุณพ่อไหม เข้าใจว่าพ่อทำงาน แล้วสำหรับวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของรางวัลนะครับผมที่ การที่คุณพ่อกับคุณก้าวอิมเนี่ยมาร่วมรายการของเรานะครับผม
ยินดีกับคู่ Buddy ในวันนี้ที่สามารถพิชิตภารกิจของเราได้ ทางรายการก็ขอมอบผ้าพันคอและเข็มกลัด Buddy คู่หู เจ้าหนูของพ่อ ให้คุณพ่อเอและน้องก้าวอิ่ม เป็นที่ระลึกจากทางรายการครับ
วันนี้เราจะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกที่คุณพ่อเป็นหมอและคุณลูกเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์กล้าคิดกล้าแสดงออกเพราะฉะนั้นเนี่ยในความคิดของที่คุณพ่อที่เป็นหมอเนี่ยเลี้ยงลูกเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นในมุมมองต่างๆนะครับผมที่บอกว่าเราเอาปรับใช้ในครอบครัวของเราได้นะครับผมในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อของเราไอจอยสตูดิโอแล้วก็ตลาดเก่าหัวตะเข้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณที่คุณพ่อทั้งคุณลูกมาสนุกสนานกับกิจกรรมของเราภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมแล้วสัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับ Buddy คู่หูเจ้าหนูของคุณพ่อวันนี้เราสามคนขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
คือความเชื่อมั่นเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดจากการที่เขารู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสนใจว่าลูกของเราเนี่ยเขามีจุดแข็งคืออะไรนะแล้วก็ส่งเสริมให้ลูกทำสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นกิจกรรมในโรงเรียนนะครับที่ได้นำความสามารถของเขาเนี่ยไปใช้ เราควรจะให้เขาได้อยู่กับเพื่อนภายใต้อิทธิพลเพื่อนที่ดีนะครับการทำกิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยได้ส่งเสริมความภูมิใจในเด็กแล้วก็ทำให้เรามีเรื่องที่จะสนทนากับลูกจากกิจกรรมที่เขาทำเด็กแต่ละวัยจะมีความ ลักษณะของความเชื่อมั่นในตัวเองที่ไม่เหมือนกันนะครับเด็กเล็กๆเขาจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็ใช้วิธีที่เราแบบว่าไม่ต้องไปใส่ใจเบนความสนใจนะครับแต่พอเด็กโตขึ้นการที่เขาจะต้องเรียนรู้ว่าการที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปนั้นนะมันอาจจะทำให้เขา มีปัญหากับเพื่อนกับสังคมได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการที่พ่อแม่สื่อสารกับลูกโดยตรงให้มากขึ้นวิธีการที่สื่อสารที่ดีเนี่ยคือบอกความเป็นห่วง นะมากกว่าที่จะไป ตำหนิพฤติกรรมของเขาโดยตรงอีกด้านหนึ่งก็คือการแชร์ประสบการณ์ของตัวเราเองเพราะว่าจริงๆแล้วลูกทุกคนอยากรู้ว่าพ่อแม่ผ่านวัยรุ่นมาได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเราเองก็จะเป็นการที่ส่งเสริมให้ลูกได้เรียนรู้ทางอ้อมมากกว่าที่หรือว่าแยบยลได้ดีกว่าการสอนตรงครับ